สวัสดีค่ะทุกคนน้องมน Sales Engineer จากบริษัท Great Oriental นะคะ วันนี้น้องมนก็จะพาพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ เข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์นะคะ พร้อมทั้งวันนี้น้องมนก็จะมานำเสนอวิธีการดาวน์โหลดไฟล์แคตตาล็อกจากเว็บไซต์นะคะ ลงสู่คอมพิวเตอร์ของพี่ๆน้องๆอย่างง่ายกันเลยค่ะ เรามารับชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ๆก็เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็ search ชื่อบริษัทของเราได้เลยค่ะ Great Oriental Trading พอเรา search เรียบร้อยนะคะ ก็หลักๆนะคะ Great Oriental ของเรานะคะ จะถูกแบ่งออกเป็น 2 เว็บไซต์ด้วยกันนะคะ เว็บไซต์แรกนะคะ เราจะตั้งชื่อว่า Grow Trading นะคะ Grow Trading เนี่ยเราจะจำกัดแล้วก็ ลงในหัวข้อหมวดหมู่นะคะ อย่างเช่นสินค้าในเกี่ยวกับ Power Transmission งานระบบน้ำดีน้ำเสียต่างๆ งาน blower งานแฟน พัดลมต่างๆเนี่ยค่ะ จะอยู่ใน Grow Trading ทั้งหมด แล้วก็เดี๋ยวน้องจะแปะลิงก์วิธีการดาวน์โหลดของเว็บไซต์นี้ให้พี่ๆน้องๆเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ในส่วนของหมวดหมู่งาน Instrument นะคะ เราจะถูกจัดเก็บในส่วนของ ลิงก์เว็บไซต์นะคะ ชื่อว่า Grow Automation ที่น้องจะมานำเสนอวิธีการดาวน์โหลดไฟล์แคตตาล็อกของวันนี้นะคะ แล้วก็คลิกไปเลยค่ะ ปึ๊บพอเราคลิกนะคะ เราจะเปิดมาเจอที่หน้าของเว็บไซต์ Grow Automation ของเรานะคะ อย่างที่พี่ๆน้องๆทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าทาง Great Oriental นะคะ เรา support จำหน่ายนะคะ อยู่ภายใต้แบรนด์ของ Siemens ประเทศไทยโดยตรงนะคะ แล้วก็จะมีช่องทางการติดต่อนะคะ อย่างสะดวกเลยที่ขึ้นอยู่หน้าเว็บไซต์ของเรา เบอร์โทร อีเมลนะคะ ID Line แล้วก็พร้อมสแกนบาร์โค้ดได้เลยค่ะ รวมถึงนะคะทางด้านล่างนะคะ ก็จะขึ้นช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมที่ค่อนข้างสะดวกเลย ก็จะมีทางแชทผ่าน Facebook นะคะ หรือว่าจะสะดวกผ่าน LINE นะคะ โทรศัพท์ หรือว่าจะแชทกับเราผ่านทางเว็บไซต์ได้เลย ในที่นี้ทางเราก็จะมีทางแอดมินนะคะ คอย support พี่ๆน้องๆอยู่ทุกช่องทางเลย ก็ค่อนข้างสะดวกเนาะ ก่อนอื่นที่เราจะมาดูสินค้า product ของเราทั้งหมดนะคะ เราก็จะลงทะเบียนก่อนนะคะ เพื่อที่จะเราสามารถดาวน์โหลดไฟล์ออกมาได้นะคะ ในการสมัครหรือลงทะเบียนนะคะ ก็จะต้องกรอกชื่อเนาะแล้วก็เบอร์โทรนะคะ Line อีเมล address นะคะ แล้วก็ต้อง password เท่านั้นเองค่ะ เพื่อที่เราจะลงทะเบียน พอพี่ๆน้องๆนะคะ ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาที่ปุ่ม Login ทีนี้น้องก็สมัครเรียบร้อยนะคะ เข้าที่ปุ่ม Login เข้ามาที่เว็บไซต์ของเรา เพียงเท่านี้เราก็สามารถล็อกอินเข้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาดูเลยว่ากลุ่มของเราเราจำหน่ายอะไรบ้าง ก็จะมีทั้งหมด2 solution นะคะ ในการคลิกดูเมนูว่ามีกลุ่มสินค้าอะไรบ้างนะคะ solution แรกนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นเมนูด้านขวามือนะคะ พอคลิกปุ๊บนะคะ แถบเมนูหมวดหมู่ก็จะขึ้นทางด้านซ้ายมือของพี่ๆน้องๆนะคะ พอเราเอาเมาส์เข้าไปแตะในหมวดหมู่ต่างๆนะคะ ก็จะมี หัวข้อย่อยๆออกมาอีก อย่างเช่นงาน flow นะคะ flow ก็จะมี flow ชนิดของ flow ต่างๆ ที่ทาง Great Oriental Support อยู่นะคะ หรือ Solution ที่ 2 ก็จะคลิกคำว่าปุ่ม Home ตรงนี้ได้เลย พอเราคลิกไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาที่รูปภาพหรือว่าเจอหน้าต่างนี้ พอมาเจอหน้านี้เราเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะเจอในส่วนของที่เป็นหมวดหมู่ที่ขึ้นรูปให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า flow หน้าตาแบบไหน เลเวลแบบไหนนะคะ ในหมวดหมู่ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ พี่ๆสนใจก็สามารถคลิกไปดูแต่ละรายละเอียดได้เลยนะคะ นี่จะรวมถึงงาน flow งาน level งาน pressure นะคะ รวมถึงงาน temp ต่างๆ พอเราเลื่อนลงมาด้านล่างอีกนะคะ เราก็จะรวมไปถึงงาน service นะคะ ที่ทาง Great มี support อยู่ งาน Project Reference นะคะ งาน Training นะคะ รวมไปถึงเราสามารถช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ได้เลย ก็ค่อนข้างสะดวกมากๆเลย เช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ วิธีการดาวน์โหลดไฟล์แคตตาล็อกต่างๆนะคะ อย่างเช่นที่พี่สนใจเกี่ยวกับงาน Flow เนาะ แล้วก็คลิกไปที่ Flow หรือว่าเครื่องมือวัดอัตราการไหลได้เลย พอมาที่หน้า Flow แล้วนะคะ ก็จะขึ้น Flow ทั้งหมดนะคะ ที่เรา support อยู่มีชนิดไหนบ้างเนาะ magnetic flow meter นะคะ รวมไปถึง ultrasonic นะคะ ต่างๆ ตัว diff pressure นะคะ เราก็จะมีในส่วนต่างๆได้เลยสมมติเราสนใจในส่วนของ magnetic flow meter ก็คลิกได้เลยค่ะพี่น้องๆ ในนี้ก็จะบ่งบอกรูปภาพที่ชัดเจนว่าตัว magnetic flow meter หน้าตาเป็นแบบไหน รูปร่างอะไรบ้าง แบ่งหัวข้อย่อยๆอีกเช่นเดียวกันในส่วนของ magnetic flow meter นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นย่อยๆอีก ก็จะเป็น transmitter เนาะ ก็เป็นอุปกรณ์แปลงสัญญาณส่งสัญญาณต่างๆค่ะ รวมถึงก็จะแบ่งให้เลยอย่างชัดเจนในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะ ตัวที่สัมผัสกับสิ่งที่เราต้องการวัดหรือของเหลวประเภทน้ำต่างๆโดยตรงเนาะ อันนี้น้องก็แบ่งหมวดหมู่ที่ค่อนข้างชัดเจนให้พี่ๆน้องๆได้ทราบกันเลย รวมถึงถ้าพี่ๆจะไปดูตรงหัว transmitter ก็คลิกได้เลย ปึ๊บพอหน้านี้นะคะเราก็มาเจอรุ่น transmitter นะคะ ที่แบ่งออกให้เห็นว่ามีค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นหัวเหลี่ยมหัวกลมนะคะ หรือแบบ rack นั่นเอง ในนี้ก็จะแบ่งย่อยๆให้อีกอย่างชัดเจนเลยว่า transmitter แบ่งออกเป็นรุ่นไหนบ้าง อย่างเช่น Max 5000 Max 6000 รวมไปถึง Max 6000i แล้วก็ Max 6000i แบบ Explosion Proof นะคะ ที่เป็นMax แบบกันระเบิดนั่นเองค่ะ แล้วก็มี support พี่ๆอยู่เช่นเดียวกันนะคะ สมมติว่าพี่ๆอยากทราบว่า Max 5000 เป็นยังไงก็ดาวน์โหลดคลิกได้เลยก็จะขึ้นในส่วนของหัว Max 5000 อันนี้ก็จะเป็น background นะคะ overview detail ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับตัว transmitter ของเรานะคะ รวมไปถึงก็จะบ่งบอกถึง benefit ด้วยเช่นเดียวกันนะคะพอเราสไลด์ลงมาเรื่อยๆนะคะ จนมาเจอตรงนี้ก็จะเขียนสเปคต่างๆนะคะให้ด้วยว่าค่าความแม่นยำอยู่เท่าไหร่ ค่า input output นะคะ รวมไปถึง power supply นะคะ ให้เห็นอย่างชัดเจนเลยพอเราเลื่อนลงมาอีกทีหนึ่งอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเจอคำว่าดาวน์โหลด เนี่ยค่ะ พี่ๆน้องๆตรงนี้แหละ เราคลิกเข้าไปพอคลิกเข้าไปตรงนี้เราก็จะเห็นชื่อไฟล์เนาะแล้วก็คลิก to download เท่านั้นเองค่ะ พี่ๆน้องๆตัวไฟล์ของ transmitter 5001 จะถูกดาวน์โหลดจัดเก็บเข้าไปในส่วนของคอมพิวเตอร์ได้อย่างอัตโนมัติเลยนะคะอย่างเช่นตัวนี้ แล้วก็จะเห็นในส่วนที่ไฟล์แคตตาล็อกที่เราดาวน์โหลดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ไฟล์แคตตาล็อกก็จะบ่งบอกในส่วนของ Detail Application ต่างๆ Design นะคะ รวมไปถึง Benefit ของ Transmitter 5000 ที่น้องดาวน์โหลดมาสักครู่นี้นะคะ ก็จะให้เห็นว่าตัว Transmitter มีแบบหน้าตาแบบไหนบ้าง เราจะเอาแบบ Display ไหมไม่เอา Display เนี่ยสามารถเลือกได้ด้วยตัวเองเลย อันนี้ก็จะครอบคลุมหน่อย รวมไปถึงการ์ดนะคะ การ์ดส่งสัญญาณต่างๆ การ์ดโมดูลเนาะHART แบบ HART แบบโมดูล แบบ Profibus นะคะนี้ก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะในแคตตาล็อกก็จะบ่งบอกถึง accessory ต่างๆ ที่ค่อนข้างครอบคลุมเลย โอเค กลับมาที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะคะในส่วนของ Product ต่างๆ หรือ Product อื่นๆ เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทำวิธีการเดียวกันได้เลยอย่างง่ายๆเลย หรือว่าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ หรือสงสัยในการดาวน์โหลดต่างๆ ก็สามารถสอบถามมาทุกช่องทางได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ